มาตรการช่วยเหลือชาวนาถือเป็นอีกนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลที่ต้องการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนและเป็นระบบ พร้อมการหาทุนให้กับลูกหลานชาวนาเรียนในระดับที่สูงถึงปริญญาเอก เพื่อสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่นำความรู้มาใช้พัฒนาข้าวไทยในอนาคต ติดตามจากรายงานครับ
เราต้องสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่ขึ้นมาให้ได้ เราต้องเริ่มการเรียนรู้ตั้งแต่บัดนี้ได้มอบหมายให้ทุกกระทรวงไปหาทุนการศึกษาให้ลูกชาวนาสิไปเรียนให้ถึงด็อกเตอร์เลยได้ไหมก็ได้เพราะ ปริญญาตรีปริญญาโทไปทุกอำเภอทุกจังหวัดมันก็จะมีเกษตรกรที่มีหัวมีความรู้ด้วย นะตั้งแต่การปลูกการปรับปรุงการใช้เทคนิคเนี่ยเราต้องสร้างอนาคตวันหน้านะที่จะเป็นตัวแทนเราในแต่ละพื้นที่นะครับ
เป็นอีกแนวคิดที่นายกรัฐมนตรีมองถึงอนาคตของการวางรากฐานของชาวนาไทย ในการส่งเสริมการศึกษาให้กับลูกหลาน ได้เรียนต่อในระดับสูงถึงปริญญาเอก สร้างเกษตรกรรุ่นใหม่ที่มีความรู้และมีความเชี่ยวชาญด้านการเกษตร เพื่อนำความรู้มาใช้ในการพัฒนาอนาคตข้าวไทย ให้มีความเข้มแข็งและเติบโตได้อย่างยั่งยืน การช่วยเหลือชาวนาของรัฐบาลไม่ใช่โครงการประชานิยม แต่ต้องการแก้ปัญหาชาวนาทั้งระยะเร่งด่วนในการจ่ายเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาท ซึ่งจะดำเนินการคู่ขนานกับการแก้ปัญหาระยะยาวอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ผลผลิตที่ออกมามีคุณภาพได้ราคา และยกระดับรายได้ของชาวนาอย่างยั่งยืน การจัดโซนนิ่งภาคเกษตรถือเป็นอีกเป้าหมายที่รัฐบาลเร่งดำเนินการ โดยมอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ดูแลตั้งแต่ขั้นตอนการเพาะปลูกไปจนถึงการขาย ขณะที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จะดูแลการจัดหาที่ดินทำกิน เพื่อสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับชาวนามากขึ้น มาตรการช่วยเหลือชาวนาจากเม็ดเงิน 40,000 ล้านบาท ไม่ได้เป็นเพียงเพื่อให้ชาวนามีรายได้ เพื่อใช้จ่ายในการกระตุ้นเศรษฐกิจเท่านั้น แต่หวังให้ชาวนาได้เริ่มปรับตัว พึ่งพาตัวเองให้ได้มากขึ้น